ศึกแห่งการแย่งชิงบัตร ยังไม่จบไม่สิ้นเป็นยังไงบ้างบิวกิ้นกับเออ
มันรุนแรงมากอ่ะ
เขามาดูพีพีกัน
เอา
พีพีเขาฮอตเขาไปถึงอ่ะ global brand ambassador
ใช่พี่แล้วหนูจะไปสู้อะไรพระเอกหนังพันล้านอ่ะ
ไปแล้ว
เรื่องนี้หนูเล่นหนูก็แบบหวาดหวั่นอยู่เนี่ยหนูจะไปเล่นสู้เขาได้ยังไงอ่ะ
อืม ไม่เห็นหวั่นเลยอยู่ในกองไม่เห็นจะหวั่นเลย
มันความรู้สึกหลังจากที่เห็นว่าบัตรมันโซเอาภายในรวดเร็วมากสองรอบ
เป็นไง
ก็ดีดีใจดีใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่เอาเอาจริงๆคือก่อนก่อนที่จะเปิดขายบัตรอะไรเงี้ยผมก็มีคุยกับพีพีรวมถึงคุยกับพี่เบลแล้วก็ทีมอะไรเงี้ยว่าว่าจริงๆแล้วมันเป็น
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ของเราเหมือนกันอะไรเงี้ยการที่เราทำคอนเสิร์ตในสเกลเอ่อศูนย์สิริกิติ์สี่ฮอลล์แล้วหมายถึงว่า
อืม
capacity ในจำนวนเนี้ยผมว่ามันเป็นมันเป็นความท้าทายแล้วก็แล้วก็อย่างที่บอกคือจริงๆแล้วจุดประสงค์คือเราเราอยากจะให้ทุกคนที่ที่อยากจะมาดูเราอยากจะมาเจอกันในในในการทำโชว์คอนเสิร์ตคู่ครั้งนี้ครับซึ่งไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำกันอีกไหมหลังจากนี้เนาะก็ครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มันดีที่สุด แล้วก็ไม่อยากให้ใครได้พลาดการมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่ามันจะหมด
ครับ ใช่ไม่คิดว่ามันจะหมดเหมือนกัน
เนาะ ไม่คิดว่ามันจะหมด แล้วก็แล้วก็แล้วก็หมดมันก็เลยเหมือนกับว่าผมผมก็มีผมก็ช็อกนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าเออดีใจอ่ะดีใจที่หมายถึงว่าแฟนๆทั้งอ่าในประเทศต่างประเทศรวมถึงแฟนๆทุกๆทั่วสารทิศอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะมาดูโชว์ที่เราสองคนตั้งใจทำ
ไทย ครับ อืม ครับ
ขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นทำไมเราคิดว่ามันจะไม่หมดอะทั้งที่ทุกคนบอกว่าหมดแน่นอนยังไงก็ไม่พอ
จริงๆหนูว่าตอนแรกหนูก็คิดว่าไม่หมดนะ
เอ้าทำไมคิดอย่างนั้น
ก็
ผมว่ามันเป็นมันเป็นสเกลที่
ใช่ครับ
ใหญ่
ที่ใหญ่ใหญ่มากจริงๆแล้วพอพอเป็นเป็นศูนย์เศรษฐกิจสี่ฮอเนี่ยก็คือจริงๆแล้วยังไม่มีใครปิดสี่ฮอมาก่อนด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นสเกลแบบที่
ใหญ่ อืม
ที่เราไม่คิดว่ามันมันจะมันจะหมดอะเรารู้สึกว่ามันมันมันยากมากอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่เรารู้สึกว่าโอเคเราอยู่ในจุดที่เราเราโอเคที่เราจะทำแล้วก็เราก็มีแฟนๆมาดู
อืม อืม
เท่าที่ทุกคนอยากจะมาดูเราก็ happy อะไรเงี้ย
ครับ
แฟนๆมาอดทวนกับเรายังไงบ้างคะคนที่กดบัตรไม่ทัน
เออใช่
เปิดรอบเพิ่ม
เออ
อ่าเปิดไหม
เออ
แล้วเปิดไหม ก็ไม่
ไม่ไหวแล้วนะ ครับ
ก็ยังมี live streaming ขายอยู่ครับผมก็ใครที่พลาดไม่ได้มาเจอก็ไปสามารถกดบัตร
อ๋อ
live streaming ได้ครับ
จริงๆสี่หมื่นคนที่กำลังรอเจอเราที่เขามีบัตรแล้วเขาก็แบบเต็มที่แต่ว่าเราถ้าจะเพิ่มอีกเราก็ไม่ไหวแล้วจริงๆใช่ไหม
ก็ผมผมว่าผมว่าด้วยด้วย
ด้วยตารางต่างๆด้วยอืมครับ
เหตุผลประการต่างๆอะไรเงี้ยเรื่องของฮอด้วยเรื่องของแขกรับเชิญด้วย แล้วก็เรื่องของอ่าคุณภาพที่เราอยากจะควบคุมให้ให้ให้โชว์มันยังอยู่ในในในกรอบที่เรามั่นใจว่าเราจะควบคุมและ
ครับ
deliver สิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่มาได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเอาเท่านี้แหละสองรอบสองรอบก็ก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหเกินฝันไปมากนะครับ
ส่วนหนึ่งของคอน
ความพร้อม
พร้อมมาสี่ปีแล้วครับพี่พร้อมทำมานานแล้วเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้ล้อเล่น
โอ้โห
อ่ะส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตเพลงคู่จะปล่อยวันที่ 18 พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับ
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงฮะเพลงนี้ถึงจะจะปล่อยแล้ว18
ก็เป็นเพลงคู่ของเราสองคนนะครับ ซึ่งก็เป็นเพลงคู่ในรอบสี่สามสี่ปีเลย
สามสี่ปีใช่ครับ
สามสี่ปีที่ที่เราไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเพลงคู่กันอะไรเงี้ยหลังจากที่พีพีเขาก็ไปทำเพลงเดี่ยวของเขาผมก็ไปทำเพลงเดี่ยวของผมอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือน tease แล้วกันของคอนเสิร์ตว่า mood and tone ของคอนเสิร์ตมันจะเป็นประมาณไหนตอนนี้บิวกิ้นกับพีพีเวลามาทำงานร่วมกันแล้ว
ประมาณไหน
เติบโตกันมาสามสี่ปีแล้วกลับมาเจอกันแล้วตอนนี้ทำเพลงประมาณไหนอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
เพลงนี้เป็นไงบ้างเป็นยากไหมมันมีความยากไหมเพราะว่ามันประมาณไหนมันยากขนาดไหน
ชอบมากผมชอบมาก
ก็ถือว่าเป็นเพลงแบบ แบบที่เราสองคนมันไม่เคยทำแล้วกัน เพราะว่าที่ผ่าน
เคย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 
เอา
เพลงคู่ไงเพลงคู่สองคน
เคยเคยเคย
เห็นไหมพี่ หนูต้องเจออะไรบ้าง
เหนื่อยเหรอหนูเหนื่อยเหรอ
ใช่หนูต้องเจออะไรบ้างนี่หนูก็ป่วยด้วย
เออ อุ้ยโอ้ยตายแต่ละวันแต่ละวันนะแอดมินไหม
ก็ก็เป็นเพลงเป็นเพลงคู่แบบน่ารักน่ารักที่คิดว่าทุกคนน่าจะ
ไม่นะไม่นะ
อ่า
เนี่ยพี่ดูผมต้องเจออะไรบ้าง
โอ้โห
เออ
โอ้
ป่วยเหรอป่วยเหรอ
ป่วยด้วยเนี่ยก็เป็นเพลงเพลงป๊อปน่ารักน่ารักเนาะซึ่งซึ่งเหมือนว่าก็อาจจะมีท่าเต้นนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้เหมือนกับว่าได้ได้มี
ครับ
engage กันได้ลองไปเต้นได้อะไร แล้วก็เหมือนว่าเป็นเพลงที่แบบสนุกแหละ พอเราไม่ได้ทำเพลงด้วยกันนานอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากจะทำเพลงที่มันเป็นเป็นเป็น positive vibe ที่ที่มันที่มันมอบพลังงานดีๆให้กับคนอื่น
ใช่ครับ
กี่โมงนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้กี่โมงครับ
พรุ่งนี้กี่โมงครับ
เอ้า
อ้าว
หกโมงผมไม่รู้ได้ไงเนี่ย
หก อ้าวที่ส่งไปนึกว่ารู้เนี่ย
หกโมงเย็นหกโมงเย็นครับหนูจำผิดไงพี่
หกโมงเช้า
อ่ะ MV เป็นไงบ้าง
เออ
MV เป็นไงบ้าง
MV ก็จริงๆเรามีปล่อยตัว
เหมือน ปล่อย KV ไปแล้วครับผม
KV ปล่อยไปแล้วแล้วก็มีตัวชิ้นงานหินเล็กๆน้อยๆส่วนอ่าตัว
ครับ
teaser เนี่ยจะปล่อยวันนี้6โมงเย็นนะครับผม
ครับผม
ครับ
ก็สามารถไปดู teaser กันนะครับ
โอเคขอบคุณคร
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ